สวัสดีครับ ผมนายตันติกร ผลึกเพชร รหัสนักศึกษา 67200095 วันนี้จะมาทำงานในวิชา Computer Aided Design ครับแล้วก็จะเปิดแอปครับเราจะเลือกไปที่อันนี้นะครับเลือก front plane กำหนดหน้าวงกลมประมาณนี้ครับ แล้วก็วงในครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเลือกตรงกลางครับ ตรงนี้ครับแล้วก็ใช้บอกขนาดนะครับ เท่ากับ 50 นะ <coughs> วงในครับ 30 ครับ จากนั้น วงใน 10 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วงนี้ 20 นะครับ 20 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ต่อไปครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ 20 นะแล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ 40 นะ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ 40 นะ แล้วก็เราจะเลือก empty ก่อนครับ แล้วก็กด Ctrl กดตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ Ctrl ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ต่อไปครับ แล้วก็อันนี้กับอันนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะกด USC ก่อนครับแล้วก็ จุดนี้ กับจุดนี้ครับ จากนั้นเราก็จะใช้คำสั่งลายครับ ยอมมาชี้ตรงนี้ครับ ลากมา ก็ประมาณนี้ครับ เรากด ESC ครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ แล้วก็ต่อไปเรามาในส่วนของการสร้างส่วนโค้งนะครับ เราจะใช้ อันนี้นะครับ <coughs> ก็จะเลือก ตรงนี้ครับ ก็ เส้นนี้ครับ คลิกวางครับ แล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะ จะคลิกที่ เส้นนี้ครับ แล้วก็ เส้นนี้ครับ แล้วก็จะวาง ประมาณนี้ครับ แล้วก็กด EC ครับ ทีนี้เรามาใช้คำสั่งต่อไปนะครับ แล้วก็กด Ctrl เส้นนี้เราจะกดเป็น อันนี้นะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะ กดตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension นะครับบอกรัศมี 70 นะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ นั้นเด้งแบบนี้ครับ แล้วก็ลากครอบนะ กด delete นะครับ แล้วก็กดจุดนะครับ แล้วก็จะลากมาด้านล่าง ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วกดตรงนี้ครับ 20 Enter แล้วก็นี้ครับ แล้วก็จะเท่ากับ 15 นะครับ แล้วกด ESC นะ แล้วจะกดที่กรอบนอกนี้ครับ แล้วก็จะอันนี้ครับ แล้วก็ที่นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ อันนี้คือเราวาดสเก็ตเรียบร้อยครับ เราจะไปในฟิลเตอร์ อันนี้ครับ แล้วคลิกตรงช่องว่างครับ ก็คลิกที่ตรงนี้ครับ กับตรงนี้ ให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ แล้วก็ทิมนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกครับ เราจะได้มาประมาณนี้ครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ ในช่องนี้ครับ แล้วก็เลือกอันนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราจะเพิ่มเป็น 20 นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเซฟนะครับ 2D 2D 02 นะครับ แล้วก็จะ เราก็จะกดตรงนี้ครับ ในส่วนของต่อไปครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ มันจะได้ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะปิดเลยครับตรงนี้ แล้วก็จะตรงนี้ครับ รอสักพักนะครับ เราก็จะเลือกอันนี้ครับ มาแบบนี้ครับ เราจะดึงแบบนี้ครับ แล้วก็กด ESC นะครับ เราก็จะค่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเมาส์ไปที่ตรงนี้นะครับ ใช้ค้างครับแล้วก็ลากลงมานะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้น เราก็จะ ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น 1.2 นะครับ แล้วก็เราก็ขยับนะ ได้ประมาณนี้ครับ แล้วตอนนี้ก็จะขยายนะครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสเกลนะครับ เปลี่ยนเป็น 2 ต่อ 1 นะครับ Apply นี่ใหญ่ไปนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น 3 ต่อ 2 นะครับ แล้วก็จะจัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จะบอกขนาดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ขออภัยครับ แล้วก็จะบอก center mark ก่อนนะครับ แล้วก็จะคลิกวงกลมข้างนอกนะครับ ประมาณนี้ครับ เราคลิกถูกนะครับ แล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ เราจะบอกขนาดนะครับ dimension เราก็จะเลือกอันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็อาซูมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เราจะบอกส่วนโค้งนะครับ นี่ครับ ในส่วนเราจะกลับลูกศรให้อยู่ข้างนอกครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ต่อไปก็อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ 15 นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะกำหนดอันนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนของตรงนี้ครับ จะประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วสเกลตามนี้แล้ว เรายังเหลือวงนี้นะครับ เราคลิกวงนอกครับ เราก็จะเลื่อนล่างๆครับ จะเห็นตรงนี้ครับ เราจะพิมพ์เพิ่มนะครับ เราจะพิมพ์ไป 2x นะครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้น จากนั้นเราก็กำหนดขนาดวงกลมตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมากดตรงนี้ครับ 2x ครับ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วพิมพ์ว่า 2D S K E T C S 2D E-02 นะ แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ